เมื่อเราเกิดมานะเราก็ ปรารถนาให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขนะมีความเจริญงอกงาม แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยได้คิดถึง ปลายทางของชีวิตเท่าไหร่ เรามักคิดถึงแต่จุดหมาย และเราก็พยายามที่จะดิ้นรนขวนขวายไต่เต้าให้ถึงจุดหมาย ซึ่งมักจะวางไว้สูง ทั้งชีวิตเนี่ย เราใช้ไปเพื่อการบรรลุถึงจุดหมายชีวิต แต่น้อยคนนะที่จะระลึกถึง ปลายทางชีวิต จุดหมายชีวิตเนี่ยเรา อาจจะไปไม่ถึงนะ เพราะตั้งไว้สูงเกินไป แต่ปลายทางชีวิตเนี่ย เราทุกคนต้องเจอ ชีวิตนี้มันไม่ได้มีแค่จุดหมายแต่มันมีปลายทางด้วย และเมื่อถึงเวลาที่ เรามาถึงปลายทางชีวิตเนี่ย เรามีความพร้อม เราก็ สามารถจะ เผชิญกับปลายทางชีวิตได้ ด้วยใจที่สงบ อาตมาคิดว่าคนเราเนี่ย ไม่ว่าจะร่ำรวยไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จ ในการงานหรือว่ามีปริญญากี่ใบก็แล้วแต่ ช่วงสำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ย ก็คือช่วงที่ ลมหายใจสุดท้ายเนี่ยมันกำลังจะสิ้นสุด ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราก็อยู่อย่างมีคุณค่า และเมื่อถึงเวลาที่เราจะตาย นะก็ควรจะตายอย่างสงบ ไม่ว่าก่อนที่เราจะตายนั้นเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เช่นความเจ็บความป่วย เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนส่วนใหญ่ก็ ต้องเจ็บป่วยนะ และเดี๋ยวนี้ก็จะต้องเป็นความเจ็บป่วยที่ยืดเยื้อ ก่อนที่จะสิ้นลม อันนี้เมื่อเรารู้แน่เราเราจะต้องตายเนี่ย จะต้องนึกถึง การตายดี ไม่ใช่แค่อยู่ดีเท่านั้น ตายดีเนี่ย ในทางพุทธศาสนาก็คือตายอย่างสงบ นะ ตายด้วยจิตใจที่ มีสติไม่ทุรนทุราย และเมื่อถึงคราวที่เรา จะต้องจากโลกนี้ไป ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายเนี่ยมันจะ ดับไปเนี่ย เราก็ควร ที่จะมีความพร้อม สามารถจะทำให้ จิตใจของเราเนี่ยนะ พบกับความสงบได้ ความสงบก่อนตาย หรือการตายอย่างสงบเนี่ยมีค่ามากนะ ในยามที่เราสุขสบายดี เราจะไม่ได้นึกว่ามีความสำคัญอย่างไรแต่ในยามที่เราเจ็บป่วยแล้วเจ็บป่วยด้วยโรคร้าย ถึงตอนนั้นเนี่ย อาตมาเชื่อว่า ส่วนใหญ่เลยนะ การตายอย่างสงบไม่ทุรนทุรายเนี่ย ก็คือจุดหมายสูงสุดแต่การตายอย่างสงบเนี่ย มีเงินมหาศาลเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ มีความรู้มากมายปริญญาหลายใบ ก็ไม่สามารถจะเป็นหลักประกัน ว่าเราจะตายสงบได้นะฮะ มีอำนาจ มีบริษัทบริวารมากแค่ไหน ก็ไม่ช่วยให้ตายสงบได้เลย งั้นถ้าตายสงบเนี่ยนะ สิ่งสำคัญก็คือ คุณภาพของใจ ซึ่งก็สัมพันธ์กับการใช้ชีวิต นะก่อนที่จะเจ็บป่วย ก่อนที่จะมาถึง วาระสุดท้าย อะไรทำให้การตายอย่างสงบนะเกิดขึ้นได้ยาก อันแรกก็คือหนึ่ง ความกลัว อันที่สองความโกรธ อันที่สามเนี่ย ความห่วงหาอาลัย อันที่สี่ความรู้สึกผิด สี่ประการเนี่ยเป็นเหตุผลสำคัญนะฮะที่ทำให้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ย ตายไม่สงบ นะ ก่อนตายก็ทุรนทุราย นะ แม้ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาลที่มีเทคโนโลยี เพียบพร้อม แม้จะอัด ยา ยาระงับปวดเข้าไปให้กับคนไข้ นะจนเต็มโดสนะ แต่ตราบใดที่ยังมี ไอ้ความรู้สึก อย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย ตายสงบได้ยากนะฮะ เราจะพบว่าคนไข้จำนวนไม่น้อยเนี่ย นะเขามีการทุรนทุรายทั้งๆที่เราก็ให้ยาระงับปวดเข้าไปเต็มที่แล้ว นะแต่เขาก็มีการกระสับกระส่าย บางทีเขาหยุดสงบได้สักสิบห้านาทีแล้วก็กระสับกระส่ายไป อันนั้นอาจจะไม่ใช่เพราะเขาปวดนะฮะ แต่เป็นเพราะเขามีอะไรที่ค้างคาใจ หลายคนทั้งๆที่เขาร่างกายเขาเนี่ยไม่ไหวแล้วร่างกายเขา พร้อมจะแตกดับเต็มที่แล้ว แต่เขาไม่ยอมตาย ทั้งที่หมอเนี่ย ดูอาการทางกายภาพแล้วเนี่ย เขาไม่น่าจะอยู่ได้ หัวใจตับปอด นะความดันเนี่ยมันแย่หมดแล้ว แต่ทำไมเขาไม่ยอมตาย เขามีอะไรบางอย่าง ที่ยังไม่ได้ทำ เช่นเขาอาจจะมีความรู้สึกผิด เขาอยากจะขอโทษใครบางคน แล้วเขายังไม่ยอมตายจนกว่าเขาจะได้ขอโทษ บางคนตายแล้วตาก็ค้างปิดเท่าไหร่ก็ไม่สนิท และก่อนตายเขาก็มีอาการทุรนทุราย เพราะอะไรฮะ เพราะเขาอาจจะยังห่วงลูกห่วงภรรยาห่วงสามีบางคนก็อาจจะมีการเวียงวีน นะ กับหมอกับพยาบาล อาจเป็นเพราะว่า จะรู้สึกโกรธ นะโกรธชะตากรรม โกรธอะไรต่ออะไรอย่าง เพราะว่าแกเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดี ออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารสุขภาพ สแกนร่างกายสตรวจสุขภาพเป็นประจำ ดูแลสุขภาพอย่างดีปรากฏว่าเป็นมะเร็ง แค้นมากโกรธมากสูบมันก็ถูกถูกหักหลังไอ้คนสูบบุหรี่กินเหล้ามันไม่เป็นนะกูเป็น โกรธมากนะ ในใจก็รู้สึกมันไม่แฟร์มันไม่เป็นธรรม อย่างนี้ก็ตายไม่สงบนั้นถ้าจะทำให้ ผู้ป่วยตายสงบนะ หรือถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเองเนี่ย ถ้าตายสงบได้เนี่ยนะ มันก็ต้อง มีวิธีจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ พระพุทธองค์เนี่ยท่านได้ทรงนำทางผู้ใกล้ตาย หลายคนเนี่ย แล้วก็มีเรื่องราวบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก และวิธีการหนึ่งที่พระองค์ใช้บ่อยนะฮะ ก็คือการน้อมใจผู้ป่วยเนี่ย ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย ซึ่งความหมายคือปลูกศรัทธาให้มีขึ้นพระองค์ก็ปลูกศรัทธาให้หรือน้อมใจให้ศรัทธานี้บังเกิดขึ้น รวมทั้งให้ระลึกถึงความดีที่ได้ทำ แล้วก็ นำจิตให้ปล่อยวาง ปล่อยวาง ทรัพย์สมบัติปล่อยวางคนรัก ต้องเรียกว่าปล่อยวางทุกอย่างนะ แม้กระทั่ง สุคติภพที่รออยู่ข้างหน้าจะไปไหนไปที่ไหนก็ไม่ต้อง ไปกังวลหรือพะวงเป็นแนวทางนะในการที่จะช่วยทำให้เราเองหรือคนที่เรารัก นะเขาจากไปสงบได้ ก็คือ เมื่อจะตายเนี่ยเรานึกถึงความดีที่เราได้ทำ นะ รวมทั้งนึกถึงสิ่งที่เราศรัทธานับถือ นะ มันจะช่วยระงับอารมณ์อกุศลที่เกิดขึ้นในใจได้เช่นกลัว กลัวว่า นะ จะไปตกนรก หลายคนกลัวตาย เพราะกลัวจะไปอบาย หรืออาจจะกลัวอะไรต่างๆที่จะมาพร้อมกับความตาย เช่นความ เจ็บปวด แต่เวลาเรานึกถึงความดี นึกถึงสิ่งที่เราศรัทธาเนี่ย มันก็ช่วยทำให้อารมณ์อกุศลเหล่านั้นเนี่ย มันคลี่คลายจางคลายไปได้ และมันยังช่วย ทำให้ความเจ็บความปวดเนี่ยที่มันรบกวนรังควาน มันเบาบางไปได้ ทำอย่างไรเนี่ยกายป่วยใจไม่ป่วย พระสารีบุตรก็อธิบายว่า กายป่วยและใจไม่ป่วยเกิดขึ้นได้เนี่ยเมื่อ บุคคลเนี่ยอยู่โดยไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่ารูปนี้เป็นของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรูปมันแปรปรวนไปก็คือเจ็บป่วยเนี่ย บุคคลนั้นย่อมไม่เกิดความโศกความเศร้า นะความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์โทมนัสหรือความคับแค้นใจ การที่ จะเห็นสิ่งที่ช่วยทำให้เห็นว่ารูปไม่ใช่ของเราเนี่ยอันนี้เรื่องปัญญา ให้รูปไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นะ รวมทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเรียกรวมๆว่าใจเนี่ย รูปไม่ใช่ของเราใจไม่ใช่ของเราเมื่อรูปมันแปรปรวนไป ก็ไม่มีความทุกข์เมื่อใจมันแปรปรวนไปก็ไม่มีความทุกข์ นะ อันนี้คือการ เห็นด้วยปัญญา นะซึ่งจะช่วยทำให้สามารถอยู่กับความเจ็บความปวดได้โดยที่ใจไม่กระสับกระส่าย ถึงเวลาตายก็ตายสงบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รวมทั้งวิญญาณที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายและใจเนี่ย มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ และวิญญาณที่อาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อนั้นเนี่ยนะ ก็จะไม่เป็นทุกข์ นะ ความตายนะ มันก็จะไม่มาบีบคั้นจิตใจ อันนี้เนี่ยก็เป็นเป็นคำสอนที่ชี้เห็นนะว่า ปัญญาที่เข้าใจความจริง ของขันธ์ห้าของกายและใจเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ใจสงบได้แม้ว่ากายมันจะเจ็บป่วยอย่างไรก็ตาม และถึงเวลาจะตายก็ไม่ทุกข์นะเพราะเห็นชัดว่าที่ตายเนี่ยมันไม่ใช่เราตาย มันเป็นเพียงแต่ รูปกับนามกายกับใจหรือขันธ์ห้าเนี่ยมันแตกดับไป คนที่มีปัญญาเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีเรามีแต่รูปกับนามกายกับใจหรือขันธ์ห้าเนี่ย มันจะไม่มีความรู้สึกว่า กูกำลังจะตาย นะ มันเป็นเพียงแค่ขันธ์ห้าที่แตกดับไป มันไม่มีใครตาย ผู้อย่างคือมีแต่ความตายแต่ไม่มีผู้ตาย มันมีแต่ความเจ็บป่วยแต่ไม่มีผู้เจ็บป่วย นะความเจ็บป่วยมันเกิดขึ้นกับกาย แต่ใจก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรไปด้วย ปัญญาแบบนี้ที่ทำให้ใจสงบนะ แต่ถ้ามีปัญญาจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่มีไม่มีผู้ตายนะ ความตายก็ไม่มี ความตายเป็นสมมุติที่ใช้เรียกการเปลี่ยนสภาพ ความตายของคนคนหนึ่งอาจจะเปรียบเหมือนกับ ก้อนน้ำแข็ง ที่อยู่ในแก้วน้ำ เมื่อเราปล่อยเวลาไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก้อนน้ำแข็งก็หายไป แต่ถามว่ามันไปไหน นะ ที่จริงมันแค่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำก็ยังอยู่ในแก้วเดิม เวลาก้อนน้ำแข็งหายไปเราไม่เรียกว่าก้อนน้ำแข็งมันตายใช่ไหมฮะเราแค่เรียกว่ามันเปลี่ยนสภาพ น้ำที่ อยู่ในบ่อแล้ววันดีคืนดีมันหายไปเราก็ไม่เรียกว่าน้ำมันตาย มันเพียงแค่เปลี่ยนสภาพกลายเป็น กลายเป็นไอน้ำ แล้วกลายเป็นเมฆในที่สุด วันดีคืนดีเมฆนั้นก็ หายไป เราไม่ได้เรียกว่าเมฆมันตาย มันเพียงแต่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นหยดฝนที่ตกลงมา ความตายเนี่ยมันเป็นแค่สมมุติของปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนสภาพ นะร่างกายนะมันก็แค่เปลี่ยนสภาพกลับคืนสู่ดินน้ำไฟลม อันนี้แหละก็คือการมีปัญญาเห็นความจริงนะ ซึ่งถ้า เราเข้าใจแบบนี้เนี่ย ไอ้ความตายนะมันก็ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวต่อไป ก็สามารถที่จะเผชิญกับความตายได้ด้วยใจที่สงบ